สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความรู้ดูแลสุขภาพ by นักกายภาพบำบัด วันนี้รีนจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกอย่างถูกต้องนะคะ ผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกคือผู้ที่มีภาวะอ่อนแรงของแขนและขาซีกใดซีกหนึ่งทำให้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างยากลำบากจำเป็นจะต้องมีผู้ดูแลเข้ามาคอยช่วยเหลือ และสิ่งที่สำคัญก็คือ ผู้ดูแลจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะรินจะพาทุกคนไปพบกับนักกายภาพบำบัด แล้วก็ชมสถานการณ์ตัวอย่างร่วมกันเลยค่ะ
อ้าวป๊อก
อ้าวเอ็ม
มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
วันนี้เรามาดูแลพ่ออ่ะ พ่อเราป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองแต่ว่าวันนี้คุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วแหละ
แล้วตอนนี้อาการพ่อเป็นยังไงบ้างล่ะสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย
คือจริงๆตอนนี้พ่อเราก็ดีขึ้นแล้วนะทานข้าวได้พูดคุยได้แต่ตอนนี้เรามีเรื่องกลุ้มใจอยู่ก็คือถ้ากลับบ้านอ่ะพ่อเรายังลุกขึ้นยืนเองไม่ได้แล้วคือถ้าเราต้องเคลื่อนย้ายพ่อเราก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่ต้องกังวลไปนะเรารู้จักคนคนหนึ่งอยู่เราว่าเขาน่าจะช่วยให้คำแนะนำเธอได้
เธอจะพาเรามาพบใครเหรอ
เราจะพาเธอมาพบกับนักกายภาพบำบัด เขาจะช่วยให้คำแนะนำในการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองให้กับเธอได้อย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะคุณสุภลักษณ์ คือวันนี้เราสองคนอยากจะมาขอคำแนะนำในการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองค่ะ อยากทราบว่ามีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ค่ะในการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะอ่าหากเรามีความเข้าใจในการดูแลผู้ป่วยแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นกังวลค่ะ
ค่ะ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว ควรจะมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อช่วยในการบำบัดฟื้นฟูร่างกาย ดูแลช่วยเหลือในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ การบริหารร่างกาย รวมไปถึงการพูดคุยสื่อสาร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะกระตุ้นให้ผู้ป่วยช่วยเหลือตนเองให้ได้มากที่สุดค่ะ อันดับแรก เราควรรู้ท่าทางพื้นฐานในการเคลื่อนย้ายตัว เพื่อสะดวกต่อการทำกิจกรรมอื่นๆต่อไป แต่การเคลื่อนย้ายตัวต้องเป็นไปอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วย และการบาดเจ็บที่อาจเกิดกับตัวผู้ดูแลเอง วิธีการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยก็ไม่ยากค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่ง การเคลื่อนย้ายตัวจากรถเข็นลงเตียง เป็นท่าพื้นฐานที่ควรฝึกให้ถูกต้อง เพราะผู้ป่วยจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายตัวไปมาระหว่างรถเข็นกับเตียงบ่อยครั้ง หากทำไม่ถูกอาจเกิดอันตรายต่อผู้ป่วยได้ วิธีการคือ นำรถเข็นด้านที่ผู้ป่วยมีแรงเข้าหาเตียง ล็อกรถเข็น ยกที่รองเท้าของรถเข็นขึ้น จัดเท้าผู้ป่วยให้เหยียบลงบนพื้น ผู้ดูแลอยู่ด้านอ่อนแรงของผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยช่วยขยับสะโพกให้เลื่อนออกมาอยู่ประมาณครึ่งเบาะด้านหน้า จับบริเวณขอบกางเกงหรือเข็มขัด ให้ผู้ป่วยโน้มตัวมาด้านหน้า พร้อมทั้งลงน้ำหนักที่เท้าทั้งสองข้าง เมื่อยืนได้แล้ว ให้ผู้ป่วยหมุนตัวลงเตียง โดยใช้มือข้างมีแรงยันเตียงช่วยพยุงตัวลงนั่ง ผู้ดูแลจับผู้ป่วยนอนบนเตียง โดยใช้มือประคองศีรษะ มืออีกข้างวางบริเวณสะโพก เพื่อตะแคงตัวผู้ป่วยลงนอน จากนั้นจับขาผู้ป่วยขึ้นวางบนเตียง หรือให้ผู้ป่วยช่วยเกี่ยวขาขึ้นวางบนเตียง จัดท่าผู้ป่วยให้นอนหงาย จัดลำตัวให้อยู่ในแนวตรง ท่าที่สอง เคลื่อนตัวบนเตียง เคลื่อนไปด้านที่มีแรง ให้ผู้ป่วยชันเข่าด้านดีขึ้น ใช้ศอกกดลงบนเตียง พร้อมทั้งเหยียบเท้าลงบนเตียง เพื่อโยกตัวไปด้านข้าง และให้ผู้ป่วยออกแรงขยับไหล่และศีรษะให้ตรง เคลื่อนไปด้านที่ไม่มีแรง ให้ผู้ดูแลช่วยชันเข่าด้านอ่อนแรงขึ้น จับบริเวณข้อเท้าและเข่ากดลงบนเตียง จากนั้นให้ผู้ป่วยชันเข่าด้านดีขึ้น และออกแรงกดศอกและเท้าลงบนเตียง เพื่อโยกตัวไปด้านข้าง และให้ผู้ป่วยออกแรงขยับไหล่และศีรษะให้ตรง เคลื่อนตัวลงล่าง ให้ผู้ป่วยชันเข่าด้านดีขึ้น และผู้ดูแลจับขาอีกข้างของผู้ป่วยชันเข่าขึ้น ให้ส้นเท้าอยู่ห่างออกจากสะโพกพอสมควร ออกแรงกดลง แล้วให้ผู้ป่วยกดเท้าลงบนเตียง ยกสะโพก แล้วเคลื่อนตัวลง เคลื่อนตัวขึ้นบน ให้ผู้ป่วยชันเข่าด้านดีขึ้น ผู้ดูแลจับขาอีกด้านชันเข่าขึ้น โดยให้ส้นเท้าอยู่ใกล้สะโพก จากนั้นให้ผู้ป่วยกดเท้าทั้งสองข้างลงบนเตียง แล้วดันตัวขึ้นด้านบน ท่าที่สาม จากท่านอนหงายเป็นนอนตะแคง นอนตะแคงทับข้างอ่อนแรง ไม่ควรนอนทับเป็นเวลานาน ควรมีการเปลี่ยนท่าบ่อยๆ เพราะจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของข้อไหล่ได้ ให้ผู้ดูแลจับแขนด้านอ่อนแรงกางออก จากนั้นให้ผู้ป่วยชันเข่าด้านดีขึ้น แล้วออกแรงกดเท้าลงบนเตียง พร้อมทั้งเอื้อมมือด้านดีไปยังอีกฝั่ง นอนตะแคงทับข้างดี ให้ผู้ป่วยเอื้อมไปจับแขนด้านอ่อนแรงมาวางที่หน้าท้อง ให้ผู้ดูแลจับเข่าผู้ป่วยชันขึ้น ให้ผู้ดูแลช่วยจับบริเวณบ่าและสะโพกด้านอ่อนแรง เพื่อช่วยในการพลิกตะแคงตัว ร่วมกับให้ผู้ป่วยช่วยออกแรงพลิกตัวมา ท่าที่สี่ จากท่านอนตะแคงไปเป็นท่านั่ง ลุกนั่งจากด้านอ่อนแรง ใช้ขาด้านดีเกี่ยวขาด้านอ่อนแรงลงจากเตียง ผู้ป่วยใช้มือด้านดีกดลงบนเตียง เพื่อยันตัวขึ้น โดยผู้ดูแลช่วยจับบ่าและสะโพกเพื่อช่วยยันตัวขึ้น ลุกนั่งจากด้านดี ผู้ดูแลช่วยผู้ป่วยพลิกตะแคงตัวมาด้านดี นำขาทั้งสองข้างของผู้ป่วยลงจากเตียง ผู้ดูแลประคองศีรษะของผู้ป่วยจากด้านล่าง มืออีกข้างจับบริเวณสะโพกด้านบน ออกแรงยกลำตัวด้านบนของผู้ป่วยขึ้น พร้อมทั้งกดสะโพกด้านบนลง เพื่อยันตัวผู้ป่วยขึ้น ท่าที่ห้า จากเตียงไปรถเข็น นำรถเข็นเข้าด้านที่ผู้ป่วยมีแรง ล็อกรถเข็น ให้ผู้ป่วยช่วยขยับสะโพกให้เลื่อนออกมา ให้เท้าสามารถเหยียบพื้นได้ ผู้ดูแลจับบริเวณขอบกางเกงหรือเข็มขัด จากนั้นให้ผู้ป่วยจับบริเวณที่รองแขนของรถเข็น โน้มตัวมาด้านหน้า พร้อมทั้งลงน้ำหนักที่เท้าทั้งสองข้าง เพื่อยันตัวขึ้น เมื่อยืนได้แล้ว ให้ผู้ป่วยเปลี่ยนไปจับที่รองแขนอีกข้างหนึ่ง พร้อมทั้งหมุนตัวไปยังรถเข็น แล้วก้มตัวลงนั่ง เอาที่พักเท้าลงและจัดเท้าผู้ป่วย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความรู้ในวันนี้ต้องขอขอบคุณนักกายภาพบำบัดสุภลักษณ์พรหมสอนที่เข้ามาให้ความรู้และคำแนะนำดีๆหวังว่าผู้ชมทุกคนคงจะเข้าใจเรื่องของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมากขึ้นนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ